สวัสดีค่ะสมาชิกวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคเสาธงนะคะ วันนี้จะพาไปดูความสดความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เมษายนนะคะ สวัสดีค่ะพี่มาจากวัวชนแดนใต้นะคะ น้องชื่ออะไรแนะนำตัวนิดนึงครับ
ชื่อติ้วครับ
น้องทิวมาจากขายโขไหนคะ
จีนุชครับ
ขายโคเจนุดนะคะ น้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรคะน้อง
ชื่อโกนุชพ่อนำนาดครับ
โคโนโคโนตพรอำนาจหรือสายลมนะคะสายลมอายุกี่ปีแล้วน้อง
ครับ สี่ปีว่าว่าครับ
สี่ปีกว่าๆเขาเป็นทายาทของตัวได้พอสามไหมคะ
แต่ยัดหลุมม้วนครับ
รู้หลมห้วนนะคะชนมากี่ครั้งแล้วตัวนี้
ไม่ครับ
ไม่แก่ก้องไม่ปอดาดเลยผอมแจ้งเกิดทีเสาธงนะคะเนื้อว่างล่าสุดนี่วางน้องมากี่นาที
ว่างยี่บ้านนาทีครับ
ยี่สิบห้านาทีวิชาทางชนน้องเข้าประเภทในน้องตัวนี้
จนเรื่อยๆครับ
จนเรื่อยๆสไตล์คลาสสิกนะคะวัวทุกคูนี่กินยากินน้ำได้ดีไหมน้อง
กินดีครับ
กินดีไม่เหลือกยาไม่ทำหน่อยนะคะเอ่อเดินวัวกันวันกิโลนี้
ห้าหกโลครับ
ห้าโลเหลือเบาเหลือพ่นบางยัง
ยังครับ
ยังเดินเท่าเดิมนะคะรอบนี้พกพาความมั่นใจมากี่เปอร์เซ็นต์ค่ะควัน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยกันเลยวัวค่ะสดสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาน้องคิดว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
เต็มร้อยแล้วเหมือนกันพร้อมหิ้วพร้อมแท่งพร้อมมาทะถ้าเข้าเรียชั่นนี่คือสกิดกันได้ค่ะนี้พร้อมกันเสมอนะคะให้น้องฝากถึง
ได้ครับ
เอฟ ซี หรือผู้ติดตามได้เลยค่ะ
มาช่วยเชียร์ กันมากๆครับ
ช่วยชมช่วยเชียร์ให้เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ด้วยคุณนี่มีความมั่นให้ชมกันแน่นอนนะคะ
ครับ
ที่สมาชิกเห็นอยู่บนหน้าจอคือโคโนตพรอำนาจหรือสายลมนะคะคุณนี่ทำการชนกะทิสนามชนโคเซาธงในรอบเดือนเมษายนนะคะชิงเงินรางวัลกะทิสามแสนสองหมื่นบาทนะคะขอบคุณมากค่ะโชคดีมีชัยพาเบลรับขายค่ะน้องขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ